ผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เห็นงบประมาณที่ถูกปรับลดจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่จะลดประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมเห็นว่าการแก้ไขของกรรมาธิการในรอบนี้เนี่ยนะครับมันมากเกินไปสำหรับเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้เสนอว่าไม่ควรปรับลดเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับท่านประธานเพราะถ้าดูจากตรงนี้เหมือนว่าการให้ความสำคัญในจังหวัดชายแดนภาคใต้น้อยไปนิดนึงนะครับเหมือนเป็นว่าเป็นการแย่งงานกันทำให้ภารกิจเดิมที่ทางท้องถิ่นที่มีอยู่มันก็ถูกแย่งด้วยหน่วยงานของรัฐบางหน่วยอย่างเช่นทางหลวงชนบทนะครับณขณะนี้ปัจจุบันนี้มีบางที่บางแห่งทางหลวงชนบทและก็มีบางแห่งเนี่ยนะครับที่มีการถ่ายโอนถนนให้กับทางท้องถิ่นไปแล้ว ก็ยังมีการทำคืนกลับมา ทางหลวงชนบทผมว่าไม่จำเป็นต้องมีเลยนะครับในอนาคตนี้ให้ท้องถิ่นไปทำจะดีกว่าแล้วก็เอางบประมาณไปให้เขาเพื่อจะได้ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณให้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สักทีในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมาก็มีการให้อาหารกลางวันของเด็กตาดิกาการให้อาหารกลางวันก็ไปให้กับสบตให้สภาสันติสุขซึ่งอยู่ในเขตตำบลซึ่งไม่เคยดูแลเรื่องนี้มาก่อนโครงสร้างที่ มีความรับผิดชอบเดิมก็คือสช สำนักงานเอกชนประจำจังหวัดเป็นคนดูแลอยู่ไม่ทราบว่าจัดระบบโครงสร้างยังไงทำให้เกิดความรู้สึกว่าที่หวังที่พึ่งของพี่น้องประชาชนก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาเนี่ยนะครับ สูญสลายไปหมดอำนาจก็ลดลงในการจัดการที่จะไปดูแลให้กับพี่น้องประชาชน
ต่อไปเชิญท่านอับดุลอายีตามด้วยท่านเอกภพเพียรวิเศษครับเชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอับดุลอายีสาแมงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสามเขตอำเภอกรงปินังอำเภอบันนังสตาอำเภอทันโตและอำเภอเบตง ผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เห็นงบประมาณที่ถูกปรับลดจาก จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่สี่ร้อยแปดสิบแปดล้าน ลดลงเหลือสี่ร้อยยี่สิบแปดล้าน ซึ่งถ้าเทียบสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วจะลดประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมเห็นว่าการแก้ไขของกรรมาธิการในรอบนี้เนี่ยนะครับมันมากเกินไปสำหรับ เขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมอยากจะ เสนอว่า ไม่ควรปรับลด เลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับท่านประธาน เพราะถ้าดูจากตรงนี้เหมือนว่าการให้ความสำคัญในจังหวัดชายแดนภาคใต้น้อยไปนิดนึงนะครับเพราะเหตุผลเท่าที่สังเกตดูเหมือนเป็นว่าเป็นการแย่งงานกันทำให้ ภารกิจเดิมที่ทางท้องถิ่นที่มีอยู่มันก็ถูกแย่งด้วยหน่วยงานของรัฐบางหน่วยอย่างเช่นทางหลวงชนบทนะครับ ซึ่งผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับผมมีเหตุผลในเรื่องของการที่จะบอกว่า แย่งงานกันยังไง เช่นเรื่อง มาตรฐานของถนนที่ผ่านมา ท้องถิ่นจำเป็นจะต้องทำถนนไม่น้อยกว่าหกเมตรความกว้าง ด้วยเหตุผลที่บอกว่าหกเมตรเนี่ยต้องการที่จะ เพิ่มมาตรฐานเป็นหกเมตรก็เพราะว่าต้องการที่จะรองรับเรื่องมาตรฐานของทางหลวงชนบทในอนาคตข้างหน้านี่เป็นเหตุผลที่ทำมาโดยตลอด ตรงไหนที่มันมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะขยายบนถนนให้เกินไปถึงหกเมตรได้ก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการใช้งบประมาณกับสตงในการตรวจสอบในภายหลังนั่นนะครับ อีกเหตุผลหนึ่ง ที่ท้องถิ่นต้องทำถนนหกเมตรเพื่อการรองรับมาตรฐานของทางหลวงชนบทนั้น ท่านประธานทราบไหมครับว่าณขณะนี้ปัจจุบันนี้มีบางที่บางแห่ง ทางหลวงชนบท ก็ไปทำถนนลดมาตรฐานของตัวเองลงเหลือ สี่ถึงห้า เมตรในบางพื้นที่ ผมก็เห็นว่าการปรับลด มาตรฐานลักษณะอย่างนี้เหมือนกับว่ามันไม่มีพื้นที่ที่จะให้ทางหลวงชนบทไปทำถนนอีกต่อไปหรือยังไง และก็มีบางแห่งเนี่ยนะครับที่มีการถ่ายโอนถนนให้กับทางท้องถิ่นไปแล้ว ก็ยังมีการทำคืนกลับมา โดยไม่ได้แจ้งให้ท้องถิ่นทราบ ไอ้อย่างนี้ก็หมายความว่าทางหลวงชนบท ก็ เป็นเหตุผลที่เราดูกว้างๆก็พื้นที่การที่จะทำการพัฒนาการขยายถนนตามภารกิจหลักของทางหลวงชนบทแทบจะไม่มีเหลือแล้วนะครับ ผมอยากจะเสนอให้ท่านประธานนะครับช่วยบอก เกี่ยว กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางหลวงชนบทผมว่าไม่จำเป็นต้องมีเลยนะครับในอนาคตนี้ให้ท้องถิ่นไปทำจะดีกว่าแล้วก็เอางบประมาณไปให้เขา แต่ที่ว่าจะให้งบประมาณกับทางหลวงชนบทก็เอาทางหลวงเอางบประมาณไปให้กับท้องถิ่นเพื่อจะได้ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของงบประมาณให้ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สักที เพราะปีนี้ขยายไปขยายมา บวกค่านมเด็กก็แล้วบวกค่าเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุก็แล้วก็ได้แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีนะครับท่านประธาน ดังนั้น ผม อยากจะให้ท้องถิ่นมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอย่างเช่นว่าในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อ ที่ผ่านมาก็มีการให้อาหารกลางวันของเด็กตาดิกา ซึ่งถ้าคิดจำนวนแล้วนะครับในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สามร้อยแปดสิบแปดล้านแต่ถ้าคิดเฉพาะในเขตพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกือบจะสองร้อยล้านถ้าเอาตัวเลขสองร้อยล้านไปบวกเพิ่มเข้าไป ให้กับท้องถิ่นเป็นผู้จัดการดูแลเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ทำให้เปอร์เซ็นต์มันขยับขึ้นมาว่ามีการกระจายอำนาจให้สู่ท้องถิ่น แล้วก็ให้ตฎีกาเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของของท้องถิ่นเสียเลยแต่วันนี้เนี่ยนะครับการให้อาหารกลางวันก็ไปให้กับสบต ให้กับสภาท้องให้สภาสันติสุขซึ่งอยู่ในเขตตำบลซึ่งไม่เคยดูแลเรื่องนี้มาก่อนโครงสร้างที่ มีความรับผิดชอบเดิมก็คือสช สำนักงานเอกชนประจำจังหวัดเป็นคนดูแลอยู่เรื่องนี้ท่านก็ไป ไม่ทราบว่าจัดระบบโครงสร้างยังไงทำให้เกิดความรู้สึกว่าที่หวังที่พึ่งของพี่น้องประชาชนก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาเนี่ยนะครับ สูญสลายไปหมดอำนาจก็ลดลงในการจัดการที่จะไปดูแลให้กับพี่น้องประชาชน ผมก็อยากจะ เสนอต่อท่านประธานว่า สิ่งที่อยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ของ งบประมาณให้กับท้องถิ่นให้ขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดูที่บริบทของพื้นที่ในท้องถิ่นก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับท่านประธานขอบคุณครับ